เฮ็ดบุญเด้อบ่ได้เฮ็ดบาปบ่ต้องมาจ่มว่าคือบ่กินเหล้าแน่ เฮ็ดบาปอาจจะบ่เก่งแต่เฮ็ดบุญอลังการ แบบว่าตอนอยู่บ้านเจ้าคือบ่ไล่ข่อยหนี แต่ละมื้อก็อยู่แต่นาอยู่แต่สวนอยู่แต่วัด หาเงินเข้าวัดเจ้าคือบ่ซอยข่อยแน่ มันติดอยู่ที่อ้ายนั้นนะ มันนิสัยบ่ดีเอาเมากับหล้าจั่งซี้ คือเว้าให้หล้าคักแท้ หล้าเป็นผู้สาวไทบ้าน หน้าตาบ่งาม ดังบ่คม ยังถืกบูลลี่เรื่องวัด ว่าเข้าวัดดูคักแท้ เงินก็บ่ค่อยมี พระอินทรีย์ก็บ่ค่อยหลาย จักมันเวรมันกรรมหยังน้อหล่า มาเป็นตาซังแท้น้ออ้ายเจ้า คือเว้าให้หล้าคักแท้ เฮ็ดบุญเด้อบ่ได้เฮ็ดบาป บ่ต้องมาจ่มว่าคือบ่กินเหล้าแน่ เฮ็ดบาปเอาจะบ่เก่งแต่เฮ็ดบุญอลังการ บัดว่าตอนอยู่บ้านอ้ายคือบ่ไล่ข่อยหนี แต่ละมื้อก็อยู่แต่นา อยู่แต่สวน อยู่แต่วัด หาเงินเข้าวัด เจ้าคือบ่ซอยข่อยแน่ มันติดอยู่ที่อ้ายนั้นนะ มันนิสัยบ่ดีมาเว้ากับหล้าจั่งซี้ คือเว้าให้หล้าคักแท้